สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ เนื่องจากเร่งสร้างบ้านที่สวนค่ะ ก็เลยหายเงียบไปนานเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักไว้กินเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ผักแพงมากค่ะ อีกอย่างก็มียาเยอะด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นดินที่เราหมักเองนะคะ ก็เป็นดินหมักจากเปลือกไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกผักกันเลยค่ะ นี่นะคะก็อาจจะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผักที่ขุดมาจากสวนนะคะ ช่วงนี้ก็ดินเริ่มแห้งนะคะ ที่สวนก็เริ่มแล้งแล้วนะคะ เราก็เลยแบ่งมาปลูกที่บ้านค่ะ จะได้รดน้ำได้ทุกเช้าเย็นนะคะ ต้นผักจะได้เขียวชอุ่มค่ะ เวลาจะทำกับข้าวจะได้ไม่ต้องหาไกลนะคะ ตัวนี้วิธีปลูกก็ไม่ยากนะคะ เราก็ปักลงดินนะคะ ส่วนใบเหลืองก็จะเด็ดออกบ้างนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็ปลูกผักชีใบเลื่อยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสาระแหน่นะคะ ตัวนี้ก็ใส่ลาบก้อยอร่อยเลยนะคะ แก้วเล็กนี้นะคะ เดี๋ยวมีใบบัวบกนะคะ อันนี้ก็ ขึ้นที่สวนเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับใบบัวบกค่ะ อันนี้ก็เอามาก็มียอดแตกออกมา 4-5 ยอดนะคะสำหรับวิธีปลูกก็ง่ายๆค่ะ เราก็จะปลูกเพาะใส่แก้วพลาสติกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้องโตนะคะ แตกยอดเต็มกระถางเราก็ค่อยเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่นะคะ ค่ะทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมียอดแตกออกมานะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นผักสาระแหน่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ปลูกใส่ ถุงนะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆค่ะ เราก็เลือกเฉพาะกิ่งที่มีรากนะคะ ปัก กิ่งยอดของเขานะคะ เสียบลงที่ดินนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเด็ดก็ปักลงไปเลย เขาจะมีรากติดอยู่ตามต้นอยู่แล้วนะคะ ตามกิ่งของเขาอยู่แล้วค่ะ ส่วน ก้านที่เราเด็ดออกนะคะ เราก็สามารถปักลงไปได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาค่ะ วิธีปลูกก็ง่ายๆค่ะ ช่วงปลูกระยะแรกนะคะ ก็เพื่อนๆต้อง ตั้งกระถางไว้ในร่มนะคะ ห้ามให้โดนแดดเลยค่ะ เพราะว่า เขาจะเฉานะคะ ก็ไว้ในร่มประมาณสัก 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ค่ะ แล้วค่อยเวลารากเขาติดกับดินที่เราปลูกไปใหม่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาให้น้องเจอกับแดดนะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการให้น้ำนะคะ เราก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ เพราะว่าช่วงปลูกแรก ๆ นี้เขาต้องการความชุ่มชื้นมากๆค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้ว 2 อาทิตย์ผ่านไปมาดูการเจริญเติบโตกันค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นน้องใบบัวบกนะคะ ที่ปลูกใส่แก้วพลาสติก ตอนนี้ก็แตกยอดออกมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้นะคะ ให้เป็นแตกใบใหญ่เราก็จะเปลี่ยนกระถางเขานะคะ ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่ก็สามารถปลูกใส่แก้วไว้ได้ก่อนค่ะสำหรับสาระแหน่นะคะ นี่2 อาทิตย์นะคะ ก็จะมียอดเล็กๆ แตกออกมาเยอะนะคะ ตามกิ่งของเขานะคะ สังเกตได้ก็จะเห็นยอดแตกออกมาใหม่นะคะ อันนี้ก็อีกสักพักก็เดี๋ยวก็แตกออกมาเต็ม กระถางนะคะ นี่สาระไอตัวนี้อะไรนี่ ผักชีใบเลื่อยค่ะ อันนี้ก็จะใบเขียวขึ้นนะคะ เพราะว่าจากตอนแรกที่เราปลูกก็จะต้นเหลืองๆนะคะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเขาอยู่กับดินที่สวนมันแล้งเนาะแต่ที่นี่ที่บ้านนะคะ เราก็ได้รดน้ำเช้าเย็นนะคะ นี่กำลังแตกยอดนะคะ ค่ะสำหรับวิธีปลูกก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ปลูกผักกินเองประหยัดปลอดภัยด้วยค่ะ คลิปนี้คิม Smile ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ